ทำไมนายถึงไม่กลับบ้านนายล่ะเม
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ฉันคิดว่าฉันไม่ควรกลับในตอนนี้นะ มีบางอย่างแปลกประหลาดอยู่ แต่ก็ช่างเถอะ
โถฉันกะว่าฉันจะเอาสมุนไพรไปฝากแม่นายพอดีเลยอ่ะ
เพราะอะไรกันนะ ฉันถึงไม่กลับบ้าน อยากจะรู้จริงๆเลย
นี่เมบ้านนายเป็นยังไงหรอ
อ๋อ บ้านฉันนะเหรอ บ้านของฉันก็ไม่มีอะไรมากหรอก เป็นแค่บ้านเล็กๆนะ ใกล้ถึงแล้วแหละ เดี๋ยวฉันจะพานายไปดูแล้วกันนะ
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยใกล้จะถึงแล้วอย่างนั้นเหรอฉันจะได้ล้างแค้นแล้วงั้นเหรอ
อันนั้นใครนะ ใครนะ
นายพูดกับใครนะเม
โอ้ยเสียงนี่อีกแล้ว เสียงนี่มาอีกแล้ว
นายเป็นไรไหมฉันเห็นนายพูดคนเดียวมาตลอดเลยนะ
ฉันไม่เป็นไร ฉันไม่เป็นไร ฉันแค่พูดกับตัวเองนิดหน่อยนะ
แปลกนะนั่นน่ะ
ปะจุปะจุเอาอันนี้แหละอันนี้แหละ อันนี้แหละได้ได้ได้นะนี่แหละ อาซูเล่นายพร้อมหรือยัง
โอเคเลย เมฉันคิดว่าเวลาผ่านไปไวเหมือนกันนะเนี่ย
โถ่เอ้ยอย่าเอาแต่พูดมากไปกันเถอะ ไม่ได้มาแถวนี้ตั้งนานเลย ไปกันดีกว่า
โถ่เอ้ยฉันไม่ได้ล้างแค้นอย่างนั้นนะไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาไว้คราวหน้าแล้วกันนะเจ้าหนู พวกแกหนีชะตากรรมที่จะเกิดขึ้น ไม่พ้นหรอก <laughs>
หุบปากซะไอ้แก่ แกไม่มีสิทธิ์พูด